น้องแอนคิดขึ้นมาในใจว่า ถ้าลองถ่ายทอดสดด้วยการเป่าออร์แกนในปากดูสิ คงสนุกแน่ แถมยังช่วยเพิ่มผู้ติดตามได้อีกด้วย การเอาปากออร์แกนใส่เข้าไปนั้นง่ายดาย แต่ปัญหากลับอยู่ที่ตอนเอาออก เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทุกคำที่น้องแอนพูดกลับถูกถ่ายทอดออกมาพร้อมเสียงออร์แกนแปลกๆ จนเพื่อนร่วมทีมพากันเข้าใจสถานการณ์ทันที ไม่นานน้องแอนก็ตะโกนด้วยความตื่นตระหนก รู้สึกเหมือนกำลังจะตาย ปากของเธอชาไปหมด ทำให้ริซ่าหัวหน้าทีมต้องรีบคิดหาทางออก เธอตัดสินใจเทน้ำยาหล่อลื่นทั้งขวดใส่เข้าไปในปากน้องแอน จากนั้นก็บิดท่อจับให้แน่น แล้วพยายามดึงปากออร์แกนออกมาอย่างสุดแรง แม้จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด แต่น้องแอนยังหันไปยิ้มให้กล้อง ก่อนพูดด้วยเสียงอู้อี้ เฮ้ทุกคน อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะ ริซ่าไม่หยุดพยายาม เธอลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง จนในที่สุดปากออร์แกนก็หลุดออกมาได้สำเร็จ น้องแอนรอดชีวิตมาได้จริง แต่ริมฝีปากและกรามของเธอกลับเสียหายไปจนหมดสิ้น อ่านให้แม่ถามจะค้ำได้บ่ลูก